ไปแล้วนะทุกคน
ไปเลยไปเลยไป
โอเค อิงฟ้าจ๋าชาลอตจ๋านทีร้อยเล่ห์ของเราวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการบรรยากาศเป็นไงบ้าง
ค่ะ อา
เป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างบนเวที
อลังการเนาะภาพที่มองจากบนเวทีลงไปอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยแฟนคลับของทั้ง4บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับแบบหลายๆคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะมากเลยค่ะ
อ่า ชาลอตล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจเพราะว่าตอนที่ตัวไฮดรอลิกพาขึ้นไปเห็นวิวของทั้งไอคอนสยามแล้วก็วิวของแฟนๆรวมถึงแท่งไฟคือสวยงามมากๆแล้วก็รอลุ้นว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะก็อยากให้เปิดกล้องเร็วๆเหมือนกันค่ะ
เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าขนาดวันเปิดตัวยังอลังการขนาดนี้แต่ว่าซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ดูก็คือแบบน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังก็ด้วยทีมด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ตั้งใจมากๆรวมถึงเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่เขารับฟังเสียงของแฟนคลับแฟนนิยายด้วยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเรารู้ว่ามีแฟนนิยายที่รอดูค่อนข้างเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ความคาดหวังตามมาแล้ว แต่ของเรา
ในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ยากง่ายเหรอสำหรับหนูหนูว่าไม่ง่ายไม่ยากแล้วล่ะเพราะว่ามันจะได้รวยแล้ว
ง่าย
<chuckles> เพราะว่าเราผ่านอะไรที่ยากมากๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยตัวเรื่องเราว่ามันมีเสน่ห์ในเรื่องของ ยูริที่ปกติเวลาเราเล่นด้วยกันจะเป็นดราม่าไปเลยเป็นแอคชั่นไปเลยหรือว่าไม่ก็แบบ ส่วนหนักๆส่วนมากจะดราม่าทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความ relax comedy แล้วก็ความฟุ้งของความเป็นยูริที่จะเสิร์ฟแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเหมือนอิงฟ้า happy เป็นพิเศษที่ได้เล่นเป็นคนรวยสักท
รวย
ี
แน่นอนค่ะ เพราะว่าหนูแบบอุ๊ยตอนที่เขาถ่ายไปถ่าย teaser อะค่ะแล้วเราได้เห็นรถที่เราขับในเรื่องก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์สีเหลืองเงี้ยแล้วแบบ
อ่า
โอ๊ยสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยสักทีเนาะอยากรวยแล้วอะไรเงี้ย
รวยแล้วเออสมใจ
ซึ่ง teaser นี้ก็คือทะลุล้านไปแล้วใช่ไหมคะ
แฟนแซวเยอะเหมือนกันนะ แฟนแฟนก็แซว
อะไรคะ
แฟนๆก็แซวเยอะเหมือนกันที่อิงฟ้าได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนแซวเยอะเหมือนกัน
แฟนๆภาพยนตร์ก็รอติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดทางอีกทางหนึ่งที่ดีเพราะว่าเหมือนแฟนภาพยนตร์เราก็ไม่ได้มีแต่สายยูริอย่างเดียวเราจะได้
character ก็จะคล้ายๆตัวจริงเมื่อก่อนค่ะจะเป็นคนโก๊ะๆแบบ
อ่า
เขาเรียกว่าขี้แซวโก๊ะๆกวนๆหน่อยค่ะแล้วก็เหมือนไปเป็นไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไปเป็นเขาเรียกว่า สร้างปัญหาให้เขาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูว่าตัวสร้างปัญหาเนี่ยจะทำให้บอสตกหลุมรักได้ยังไงค่ะ
อ่า
เชื่อว่าน่าจะแบบมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้นแต่ว่าด้วย ฟาดฟันกันด้วยแบบไม่ได้โหดอะค่ะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะเน้นแบบเป็นลักษณะ comedy ป่ะ comedy โรแมนติก
อาจจะ
นิดหน่อย
อะไรเงี้ย
comedy แต่ว่าไม่ได้มากค่ะแต่ว่าหนูว่าความฟุ้งของความเป็นยูริหญิงๆน่าจะมีมากๆเลยล่ะค่ะในเรื่องนี้ด้วย
อืม อืม
location ด้วย
ค่ะ อย่างซีนเต้นรำที่ปล่อยไปก็ทะลุล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช
ใช่ไม่ห่วงไม่
่
ค่ะ
ห่วง production เพราะว่าจาก teaser หรือ trailer ไปเห็นของทุกบ้านก็รู้สึกว่ามันสวยมากเหมือนแบบจากนิยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนภาพมันฟุ้งเหมือนเราอยู่ในภาพความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูค่ะ
ค่ะ
คือเราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วแหละเรื่องเนี้ยมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างที่แบบแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะหนูรวยแล้ว <laughs> แม้กระทั่งซีรีส์ยูริที่เล่นได้เล่นด้วยกันเงี้ยเราก็จะสู้ชีวิตตลอดเลยจะมีความแบบ สู้ชีวิตเรื่องครอบครัวบ้างเรื่องงานบ้างแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสักทีที่เราแบบเขาอยากเห็นเราในมาดของความโก้ความ smart เป็น
อ่า
CEO อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แฟนคลับเรารอคอยด้วย
อิงฟ้าต้องปรับลุคตัวเองยังไงบ้างไหมคะเรื่องเนี้ย
อุ๊ย
เป็นอิงฟ้าเลยค่ะ
อ่า
เป็นอิงฟ้าเลยคือไม่ได้เป็นในเรื่องความรวยนะ <laughs> เป็นในเรื่องความเป็น CEO เพราะเรื่องนี้เราก็แบบความที่เราอยู่องค์กรมิสแกรนด์อยู่แล้วเราเป็นผู้จัดการกองอะไรเงี้ยก็เอาความ smart ตรงนั้นมาใช้ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
คือเรามีความเป็นบอสอยู่แล้ว
ก็
ใช่ไหมชาลอต
ใช่ใช่ใช่จากที่ทุกคนเห็นเขามีความแบบเป็น CEO working woman อยู่แล้วค่ะ แล้วในเรื่องนี้คือดีตรงที่ว่าเขาได้เหมือนได้เล่นเป็นตัวเอง รวยก็รวยของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
ค่ะ
เราตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไหมหลายๆคนก็แบบนี่ขนาดยังไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้เลยคนยังแบบว่าฮือฮาขนาดนี้ค่ะ
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนได้ไปเจอเพื่อนด้วยค่ะมันเราไม่ได้ถ่ายกันแค่2คนหรือว่านักแสดงแบบยิบๆย่อยๆแต่นี่คือเชื่อว่าวันมีแน่นอนที่แบบ1วัน8คนเข้าซีนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็รอลุ้นความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักของทั้ง4คู่ค่ะน่าจะมีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะเยอะเลยค่ะในเรื่องนี้
อืม อืม
เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าแต่ละคู่ก็จะมีไปตอนของคนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะแจมๆกัน
อืม ใช่อาจจะมีอย่างที่ผู้กำกับบอกเลยอาจจะมีข้ามเคมีของแต่ละคู่มันอาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
อ่า อ่า
ให้แฟนๆได้ดูค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนก็รู้สึกแบบไอ้นี่เนาะแบบ on air ช่อง7ด้วยค่ะวันเสาร์
ค่ะ
เป็น prime time
สองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นช่องที่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะแล้วเราวันนี้จริงๆ
อ่า
feel วันนี้หนูดู
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
ใน YouTube เหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยอะแล้วก็ เหมือนได้ย้อนวัย
ตอนเด็กๆ
<laughs> แล้วเราก็รู้สึกว่า มันยังไม่มียูริ
ค่ะ
ที่จะได้ฉายทางช่อง7เราว่าแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ดูช่องนี้ประจำเปิดช่องนี้ประจำก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นค่ะ
อย่างวันนี้เรามาเจอกัน8คนหลังเวทีเป็นยังไงบ้างให้เล่าให้ฟังหน่อย
เราเริ่มคุยกันแล้วค่ะหมายถึงว่าเริ่มแบบเม้าท์มอยคุยกันสนุกสนานเจอกันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยจากที่วันแรกๆจะแบบหวัดดีหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆค่ะจบเรื่องนี้ก็น่าจะ
อ๋อ
โอ้กลมเกลียวกันอยู่นะคะใช่
แล้วแต่ละคนก็มี character แตกต่างกันอย่างเงี้ยอย่างฟรีนเบคเองเขาก็จะน่ารักเขาก็จะแบบว่ามีความเป็น shipper อยู่ในตัวสูงมากชอบแซวคู่อื่นอะไรอย่างงี้ใช่ส่วนแบบพี่เปิ้ลน้องมิมเขาก็จะมีความแบบว่า
อ่า
ชวนคุยเก่งอะไรอย่างงี้แล้วก็น้ำหนึ่งกับเนยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบน่ารักของเขาที่เรามาเจอกับพวกเราอิงล็อตก็เนี่ยค่ะก็มันก็มีความหลากหลาย
อืม น้ำหนึ่งเนย
character แตกต่างกัน
แต่เราสองคนเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
ไม่ใช่ นี่นี่นี่
แต่บอกว่า มันมีเส้นบางๆแบบว่าเหมือนเราแก่หรือเปล่าไม่ใช่เนาะแต่เหมือนแบบทุกคนก็จะมีความแบบว่าโอ๊ยพี่ทุกคนจะติดเรียกพี่นำว่าพี่ทั้งที่จริงๆก็มีที่อายุเท่ากันด้วยอะไรเงี้ย
นี่ อุ้ย
อ่า
ก็เป็น character ไป
<laughs> ก็สนุกกันเยอะ
เห็นแฟนโปรเจกต์ของเราไหมคะ ที่ล่องมาทางน้ำสมกับเป็นเรื่องนาที
ดีแล้วค่ะที่เขาไม่ว่ายน้ำมาเพราะว่า
รอย อ่า
ชอบทำอะไรแบบยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากแบบลูกแม่แพ้บ่ได้เนาะเราก็ลุ้นอยู่
อ่า เออ
ลูกแม่แพ้บ่ได้ก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็มีทั้ง
มีเรือ
โปรเจกต์บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นอยู่ว่าอย่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายน้ำข้ามกันมานะอะไรอย่างเงี้ย น่ารักค่ะน่ารัก
แล้วชาลอตล่ะคะพอเห็นแบบนี้แบบรู้สึกไงบ้าง เหนียวแน่นมากเลยแฟนเราแฟนคลับเรา
คู่เราก็จริงๆก็3ปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่4แต่ก็ยังคงแบบเหนียวแน่นแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่เพิ่งมาตามเราครั้งแรกหรือว่ามาเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอซีรีส์ on ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าครอบครัวน่าจะใหญ่ขึ้นครอบครัว
อ่า
4E น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารบนเวทีพูดไปก็รอเยี่ยมชมกับแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ
อืมอ่ะฝากค่ะรอติดตาม
ค่ะ ได้ค่ะก็ฝากนะคะพวกเราอิงล็อตฝากเรื่องนทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วยเห็นพวกเราได้เล่นกันบ่อยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความต่างไหมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าต่างอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่อง production เนาะ เรื่อง production เลยก็คือแบบ
เออ บอสมาแล้วบอสมา
อ๋อเขาไม่ได้ไปบ่ายเราเขาไปบ่ายคู่เขา
อ๋อ โอเค เรื่อง production เรื่อง
บอสมา
production เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เราก็เต็มที่มากๆแล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่องนี้เราดีใจที่ฟรีนเบค <laughs> ไม่ใช่
อยากได้
ดีใจที่ได้มาเจอกันค่ะ ค่ะ
ชาลอตล่ะคะฝาก
ตลอดค่ะ
ก็ฝากนทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะ อิงล็อตนะคะโปแล้วก็ชลดานะคะแล้วก็ยังมีอีก3คู่ก็จะเป็นวิวาปัตตภีเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสนุกแน่นอนค่ะ
ครับผม ค่ะ
แฟนคลับเราก็เยอะ
ขออนุญาตอิงฟ้าอีกเรื่องนึงด้วยขออนุญาตชาลอตด้วย
จ้ะ
ได้ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เรื่องโตโน่ค่ะก็ด้วยความที่บอสพี่ณวัฒน์สัมภาษณ์มาแล้วแหละ
โตโน่ค่ะ พูดไปแล้ว
ว่าแบบ
พี่เขามาถอด
มีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบต้องถ่ายใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาถอนตัวค่ะ อ๋อ คือจริงๆสำหรับหนูอะหนูแยกแยะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เราเชื่อว่าดาราศิลปินทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์แหละทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ซึ่งถ้าถามตัวหนูเองก็คงจะไม่ไปตอกย้ำหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเฮ้ยไม่โอเคนะหรืออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของพี่เขาซึ่งเราก็มาทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าแบบพี่เขาขอถอนตัวอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มีส่วนต้อง reshoot เยอะไหมคะ
ก็ ประมาณหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งแล้วก็จะต้องเหมือนกับว่ามาฟื้นเคมีกับนักแสดงที่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็มีนิดหนึ่งค่ะ
แสดงว่าส่ง
แต่ว่าไม่กระทบคิวเอ็มอิงฟ้าใช่ไหมคะ
อืมกระทบคิวไหมอาจจะมีเพิ่มค่ะมีเพิ่มวันขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้วก็ปรับกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าแบบมีการได้คนที่มาแทนโตโน่หรือยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็โอเคค่ะ
ได้แล้ว
ก็หนูเชื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมามันฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอแล้วก็เวลาที่เราแบบมีการเปลี่ยนนักแสดงก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะเหมือนเราผ่านหลาย project ที่แบบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีด้วยความตั้งใจของเราด้วยค่ะ
ในส่วนของอิงฟ้าเข้าฉากกับโตโน่บ่อยไหมคะในซีนของเรา
ก็บ่อยเพราะว่าจริงๆพี่เขาก็เป็นนักแสดงหลักอีกหนึ่งท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็บ่อยค่ะ
ก็คือแบบเรื่องการถ่ายซ่อมต้องถ่ายใหม่อิงฟ้าก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะแล้วก็
อืม
อืม ก็เข้าใจที่พี่เขาแบบเลือกที่จะถอนตัวด้วยเราเข้าใจทุกๆฝ่ายค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดอะไรอื่นๆทางช่องจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่
โอ้อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนในกองก็รู้สึกเห็นใจแต่ว่าทุกคนก็ต้องก้าวต่อไปทำงานกันต่อไปด้วยการแก้ปัญหาแต่หนูขอชื่นชมกองที่ทุกอย่างจัดการได้รวดเร็วแล้วก็ปรับอะไรกันได้แบบเร็วมากๆรวมถึงชื่นชมนักแสดงคนที่มาแสดงใหม่ด้วยที่เขาแบบทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะมา reshoot กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะน้อง
ค่ะ
ขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ